ผมไปดูสารคดี My Octopus Teacher หรือ
My Teacher
My Teacher Octopus มานะฮะ แล้วก็ โอ้โห มันทำดีมากเลยว่ะ
เนอะ
อืม
เนอะ
คือมันเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เขาท้อแท้กับชีวิตอ่ะแล้วเขาตัดสินใจกลับบ้านเกิดแล้วก็ดำน้ำทุกวัน
อืม อืม
อืม
โดยที่อาชีพเดิมเขาเป็นนักถ่ายทำสารคดีอยู่แล้วไง
ครับ
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือแบบ วันๆกูอยู่ในน้ำเนี่ยดูปลาดูสาหร่ายอะไรไปแล้วก็เอากล้องลงไปด้วย
อืม
เผื่อมีอะไรน่าสนใจคืออยากจะ reset ชีวิตอ่ะพูดง่าย
ครับ
อืม
แต่ทำไปทำมามันดันไปพบกับปลาหมึกน้องปลาหมึก
นางปลาหมึก
นางหนึ่งเว้ย
คารูตู
<laughs> ไปพบกับ
คาทูลู
แล้ว ซึ่งจะมาทำลายโลก ไม่ใช่คือ ไปเจอน้องหมึกตัวหนึ่งที่แบบโผล่มาแล้วก็มีความสงสัยอยากทำความรู้จักกันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็แต่เขาก็ ลงไปคือที่มันเจ๋งของสารคดีเนี้ยคือว่าหลังจากที่เขาเจอน้องแล้วอ่ะเขาก็กลับไปหาน้องทุกวัน
อืม
ทุกวัน
อืม
อืม
ทุกวันแล้วก็ถ่ายทำน้องทุกวันทุกวันทุกวันไปเวลาแบบ1 ปีอ่ะ
อืม
อืม
คือสารคดีเรื่องอื่นเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า แล้วเสือก็เดินโผล่มาแล้วมันก็ขย่ำกวางไป แล้วเราก็เปลี่ยนฉากไปดูหมีขั้วโลกกันต่อ
แล้วก็
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ครับ
แต่เนี้ยมันกลับไปดูน้องไง
อืม
ว่าวันนี้น้องกินอะไร วันนี้น้องไปซ่อนตรงไหนวันนี้น้องเปลี่ยนสีเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 แล้วจากการที่เขาแบบได้ทำความรู้จักอย่างใกล้ชิดกับปลาหมึกตัวเนี้ยซึ่งเป็นออคโตปัสเนี่ยนะออคโตปัสแบบ
ครับ
หมึกสายอ่ะ
หมึกสายที่ดูเหมือนจะเป็นหัวกลมๆแล้วมีหนวดออกมาเยอะๆ
อืม
อืม
แต่จริงๆนะไม่ใช่หัวนั้นตัวมันนะ
อืม
อ๋อ
หัวมันก็คือ ไม่สามารถอธิบายให้คนในพอดแคสต์ฟังได้อะแต่ว่า
อืม ไป search ดูแล้วกัน
เอาเป็นว่ามัน มีก็ป่องๆกลมๆอันนั้นน่ะคือบริเวณตัวมันที่มีเครื่องนงเครื่องในนั่นคือ
นั่นตัวมันเหรอ
อืม
ตัวมัน
อ้าวผมนึกว่าหัวมัน
หัวมันเนี่ยก็คือตรงที่อยู่ติดกับหนวดนั่นแหละ
อืมตรงที่มีตาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็หนวดมันก็คือจะเป็นหนวดที่แผ่สยาย
อืม
มากกว่าปลาหมึกประเภทอื่นเยอะ
ครับ
แสดงว่า หัวกับตัวมันสลับที่กัน
อันนี้นึกยากแล้ว
เอาเหอะไป search ดูแล้วกัน
เอาเป็นว่า มันเป็นออกโตปัสแล้วมันมีร่างกายที่อ่อนนุ่มสามารถมุดลอดเข้าไปในโพรงรูอะไรต่างๆได้นะฮะ
อืม
ในแง่ชีวะก็คือถ้าเป็นหมึกสควิดเนี่ยมันจะมีแกนกลางตัวที่แข็งๆ
อืม ครับ
อ่า
อืม
ที่เป็นเหมือนใสๆหน่อยที่กินเข้าไปแล้วต้องดึงออกมาจากปากอะ
อ่าใช่ใช่ ต้องดึงออก
อ๋อ
หมึก cuttlefish หรือว่าหมึกกระดองเนี่ย จะแกนกลางตัวจะเหมือนกระดูกเลยเป็นสีขาวๆเลย
อืม
อืม
ไอ้ที่มันชอบซัดมาตามชายหาดเวลาเราไปเดินเล่นแล้วเก็บขึ้นมาแล้วเป็นแท่งขาวๆอ่ะ
ครับ อืม
ก็เจอไม่ค่อยบ่อยนะพี่
แต่ก็เจอบ้าง
อืม
อืม
ส่วนไอ้หมึกสายเนี่ยหมึกออคโตปัสมันไม่มีแกนอะไรเลยตัวมันแบบ
ออโตปุสอะ
อ๋อ
สามารถนิ่มบี้ไปกับลอดรูอะไรก็ได้เลย
เอ๊ะหมึกยักษ์ที่เรากินก็คือหมึก
อืม
หมึกยักษ์นี่แหละ
โอเค
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ฮะแล้วก็มันจะเปลี่ยนผิวหนังเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้แบบ เป็น chameleon แห่งท้องทะเลอ่ะครับ
ใช่ตามสภาพแวดล้อมเป๊ะ
อืม
แล้วเปลี่ยนเร็วด้วยเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการติดตามดูน้องปลาหมึกตัวเนี้ย ใช้ชีวิตของมันในแต่ละวันอะ แล้วเขาถ่ายทำมาได้แบบ มันเห็นพฤติกรรมที่แม้กระทั่งแวดวงวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยเห็นอะ
อืม
อืม
อ๋อ
คือแบบมีพฤติกรรมแปลกๆเยอะมากซึ่งอันเนี้ยต้องไปดูตัวสารคดีแล้วค้นพบเอาเองว่ามันเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยวะ
หมายถึงว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นในสารคดีนี้เลย
ใช่
อ่า
มีอะไรแบบนั้นเยอะ
เออชอบ
แล้วก็ คนเล่าเรื่องเนี่ย ก็คือเฮียที่ลงไปว่ายน้ำเนี่ยนะเขาเล่าเรื่องดีเขาเล่าเรื่อ
อืม
อืม
งดราม่าจิตใจของตัวเขาเองอะ
ใช่เปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองอ่ะ
แล้วมันทำให้ซึ้งมากเลยว่าคนที่รู้สึกแพ้แพ้พังๆกับชีวิตอยู่คนหนึ่งอะ แล้วมันไปได้รับมิตรภาพจาก สัตว์ที่ปกติแบบเคยกินแต่ในทาโกยากิอะ
<laughs>
เพราะว่าที่มันซึ้งใจอ่ะคือหมึก
โหดมาก
น้องออคโตปัสเนี่ย
อืม
มันไม่ได้แค่มาทำพฤติกรรมสัตว์โลกอะไรให้เขาดูนะแต่มันเหมือนมันมารู้จักเขา
มาเล่นด้วย
ผูกพัน
จริงๆอ่ะ
มันผูกพันกันเถอะ
หมายถึงมันมารู้จักกันจริงๆเหมือนหมา
มาเล่น
เออ
อย่างเงี้ย
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาจับมือ
ใช่ มาจับมือเขา
อ๋อ
มาหามาเกาะตามตัวเขาเดินไปไหนมันก็เดินมาหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีมิตรภาพอะไรคือ ถ้ามากกว่านี้มันจะไม่ใช่ My Teacher Octopus แล้วมันจะเป็น My Lover Octopus แล้ว คือแต่ โอ้บางฉากอะบางฉากที่มันแสดงถึงมิตรภาพระหว่าง คนกับสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งที่มันโคตรจะเอเลี่ยนจากเราเลยอะ
อืม
ผมดูแล้วผมน้ำตาซึมๆเหมือนกันนะ
อืม
อืม
คุณส้มเป็นไง
อืม ก็ซึมตลอดแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะปล่อยโฮช่วงท้ายอ่ะ
คืออันนี้เราก็ ไม่ต้องเอางี้ไปดูเองแล้วกัน
อืม
อืม
อยากดู
มันมี moment น่าตื่นเต้นมี moment ซึ้งใจมี
อืม
moment เศร้า มี moment แห่ง ชัยชนะทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แต่ผมชอบ moment ที่ อ่า คือเหมือนทำความรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนเราเลี้ยงหมาแล้วเราไอรู้จักหมาแล้วอยู่ดีมันจะมีนักล่ามาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถไปช่วยได้เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นจรรยาบรรณของนัก
อืม
อ๋อ
ถ่ายทำอะ
ใช่แล้ว
ว่า ไอ้นี้มันคือมัน หมุนเวียนไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ย
ไม่ตอนจบนี่นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้กินใช่ไหม
ไม่ spoil ว่าไม่ได้กิน แต่ว่าอย่างอื่นไปดูเอง
อืม
อืม
โอเค
ที่
มัน
แล้วเขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ด้วยเขาแค่เป็นนัก
มีช่วงเวลา
นักถ่าย
ถ่ายภาพ
ใช่
เป็น
อ๋อโอเค
เฉยๆ
photographer ใช่
อืม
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 คุณส้มจะว่าอะไรนะ
มันจะมี moment หนึ่งที่ส้มก็ชอบคือเหมือนกับ ตอนที่เขาพยายามทำความรู้จักแล้วเผลอไปทำกล้องหล่นน่ะ
โอ
แล้วแบบพยายามตามหาน้องอีกครั้งอ่ะ
้ โอ้ใช่ใช่ใช่
อันนั้นคือแบบโอ้โห
คือ ความพีคอีกอันหนึ่งคือว่าเขาดำน้ำแบบไม่ใช้แท้งเว้ย
อืม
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 หมายความว่าเขามีแค่แว่นกับไอ้ snorkel ที่เป็นท่อขึ้นมาแล้วเขาดำลงไปถ่ายได้แค่ไหนอะเขาก็ถ่ายได้แค่นั้นแล้วเขาต้อง
อืม
อืม
ขึ้นกลับมาหายใจก่อน
อ
อืม
อืม
พือหายใจเสร็จต้องค่อยกลับลงไปใหม่
ม
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีบางช็อตที่แบบว่า กูอยากถ่ายต่อแต่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ต้องขึ้นแบบ ลงมาอีกรอบอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ทั้งปีน่าจะไปฝึกใช้แท้งหน่อยนะ
เฮ้ยแต่เฮียเขาไม่ได้เขาเป็นความตั้งใจของเขา
ไม่เขาไม่อยากใช้แท้ง
ใช่แล้วก็แบบเขาถอดเสื้อทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อ
อ๋อเหรออ๋อ
ถอดเสื้ออย่างเดียวไม่ใช่ถอด
ที่จะ กางเกงไม่ต้อง
ไม่
กางเกง
ไม่ได้
ได้ถอดทุก
ไม่ต้อง
แกว่ง
อย่าง
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวมีออคโตปัส
มีหนวดเดี๋ยว มีหนวดปลาหมึกอีกตัวออกมา
เพราะเขาอยากจะแบบอย่างน้อยไปทำอะไรเงี้ยว่ายน้ำอยู่ก็อยากสัมผัส
My Octopus
อ๋อ
อืม
อืม
คือ เพราะฉะนั้นในด้านของความน่าทึ่งว่าไอ้คนเนี้ย มันถ่ายทำสารคดีนี้ขึ้นมาได้ยังไงวะ
อืม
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 ด้วยเงื่อนไขโจทย์เนี้ยแล้วมันได้ครบทุกช็อตจริงนะ
อืม
อืม
คือแม้กระทั่งช็อตที่ตัวเขาเองกำลังว่ายลงน้ำไปอ่ะเอาแล้วใครถ่ายให้มึงวะเนี่ย นึกออกป่ะคือเขาทุกครั้งที่เขาไปออกไปทะเลเขาไปคนเดียว
อืม
อืม
คนเดียวจริงๆใช่ไหม
ไปคนเดียวจริงๆ
แต่มีช็อตที่ถ่ายเขาว่าลงน้ำ
ยกเว้น
คือสมมติแบบ อย่างตอนเนี้ย สมมติว่าคุณแจ็คถ่ายทำสารคดีอยู่คุณแจ็คจะเดินลงบันไดอ่ะมันมีช็อตที่ถ่ายคุณแจ็คเดินลงบันไดจาก10
ถอดลับอ่ะ
เมตรห่างออกไปอ่ะ ถ่ายยังไงคือมันต้องเอากล้องไปวางไว้ก่อนหรือยังไง
ให้ปลาหมึกถ่าย
ให้น้องถ่าย แล้วแบบ มุมกล้องที่แบบว่าต่อเนื่องเช่น กำลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ช็อตที่1ช็อต ถ่ายน้องหมึกช็อตที่2 reaction ของตัวเขาเองช็อตที่3 reaction ของสัตว์อีกตัวนึงคือทุกอย่างมันประกอบเป็น scene ได้โดยที่แบบมึงใช้กล้องตัวเดียว แล้วถ่ายคนเดียวได้ไงวะ
อืม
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 มันสุดยอดมากในแง่ของการถ่ายทำด้วยไง
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็อารมณ์อะไรต่างๆ footage ที่ได้มาการร้อยเรียงที่ ผมว่ามันไม่ใช่สารคดีมันไม่ได้เหมือนดูสารคดีธรรมชาติแบบ BBC อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคือเรารับรู้ถึงความรู้สึกและตัวตนของคุณเฮียคนที่เล่าเรื่องเนี่ยได้เยอะมากว่านี่คือเรื่องราวของเขาและมิตรภาพที่เขาได้ไปเจอน้องหมึกตัวเนี้ย
อืม
อืม
ใช่
ดีมากเลย
อยากดูปักเป็นใน
ฮะ
my list เรียบร้อย
ครับ
เต็มทิชชู่ไว้เลย
อืม งั้นผมเพิ่งแบบปลาหมึกเพิ่งกินไปเมื่อวานเอง
คือไม่แน่ใจนะว่าแบบ คือบางช็อตมันเห็นแล้วมันทึ่งจริงว่า นี่มันปลาหมึกหรือแมว
เออ
หรือหมาหรืออะไรอย่างเงี้ย จนแบบ พูดจริงนะคือตอนนี้ผมถ้าจะให้ผมกินทาโกะนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยอยากกินนะ
อ๋อ
หลังจากดูเรื่องเนี้ย
ครับ
อืม
นั่นแหละรู้สึกว่ามันเป็น สารคดีที่ถ่ายทอดให้เรา นอกจากเข้าใจความรู้สึกของเฮียคนเล่าเรื่องเนี่ย
อืม
เหมือนเราได้ เข้าไปอยู่ในโลกของจิตใจของปลาหมึก
อ่า
ครับ
ด้วย
เออ
ในระดับหนึ่ง
อืม
อ่า
ใช่ไหมคุณส้มรู้สึกป่ะ
ใช่ใช่ส้มพูดถึงปลาหมึกบ่อยมากอย่างที่บอกอะจนคุณแม็กบอกว่าเลิกพูดถึงไอ้ปลาหมึกได้แล้ว คือเพราะว่าพอดูจบมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบว่าตัวเราเองอะเราก็ยังรู้สึก ผูกพันกับมันด้วยซ้ำ
คือเราพอจะแทบเหมือนจะนึกออกนิดนึงเลยว่าชีวิตมันเป็นไงแล้วเราจะรู้สึกยังไงที่เป็นมันอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยในแง่นี้ก็ทำได้ดีมากเลย
อยากดูเพราะว่าปกติเวลาเราดูสารคดีอ่ะมันจะให้เห็นแค่ความทึ่งของสัตว์โลก
อ่า
แต่มันไม่ได้ผูกพันอ่ะ
อืม
อืม
น้อยมากที่จะมีผูกพันผมว่าไม่มีเลย
หรือมันยัดเยียดเรื่องราวอะไรบางอย่างให้เราอะ
มันก็คือคนละโจทย์กันอ่ะเขาถ่ายทอดคนล
สักอย่าง อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสารคดีสัตว์โลกแล้วพยายามให้เราอินอ่ะมันจะแบบว่า
ะ
อืม
หลังจากที่ได้จากแม่มันมานาน
อืม
อืม
มันก็ได้กลับไปพบแม่มันอีกครั้งซึ่งเราไม่ได้ซึ้งกับมันเลย
เออ
ผมกลับรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเหมือน vlog อะพี่ที่เหมือนอารมณ์ไปถ่ายแบบ
เออ
ถ่ายทุกวัน
วันนี้จะไปกินข้าวนะถ่าย
อ๋อ
ใช่ใช่
แต่นี่คือฉันจะไปเจอปลาหมึกนะ
แล้วก็มีพูดถึงปรัชญาของการแบบทำไมการให้ธรรมชาติเยียวยามันถึงได้ช่วยทำให้จิตใจเราดีขึ้นได้อะไรพวกอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เออ ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็เออผมเชียร์ให้คุณแจ็คอะลองถ่ายทำสารคดีแบบนี้บ้าง
กับดักแด้
เออ My Teacher Caterpillar
<laughs>
แต่เรื่องที่ว่าธรรมชาติมัน
หรือ My Teacher วอลนุส ดีไหมคุณแจ็ค
ผมแต่อันเนี้ยเดี๋ยวดีนะไม่แต่จริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นคำๆแต่ผมว่า ไอ้เรื่องที่ว่าสัตว์โลกกับธรรมชาติมันเยียวยาจิตใจมันทำได้จริงๆนะ
อืม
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 ไอ้การที่พอใจอ่ะคืออันเนี้ยเหมือนแบบรายการอาจจะไม่รู้ คือผมอะลูกผมเพิ่งไปหยิบไอ้แคทเทอร์พิล่ามา
อืม
หนอนผีเสื้อกลางคืน
หนอนผีเสื้อ
แล้วลูกผมหยิบมาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอามาเลี้ยง
อืม
แล้วตอนนี้มันเป็นดักแด้แล้ว
อืม
อืม
คือความมหัศจรรย์คือมันเป็นช่วงที่ทำงานเครียดๆอ่ะ แล้วพอมีไอ้ตัวนี้อยู่อ่ะ
อืม
ไม่มีอะไรพูดมาเลย
เหมือนผมแบบพอการที่ไปเอาใบไม้มา
อืม
แล้วเห็นมันค่อยๆกินใบไม้กินใบไม้อ่ะ
อืม
เฮ้ยมันมีความสุขมากเลยอ่ะ
ครับ
มัน happy มากในขณะที่แบบ มันคงเป็นเขาเรียกว่าหน้านี้คงเป็นฤดูของหนอนพวกนี้เยอะอ่ะ
อืม
อืม
ผมเห็นเพื่อนผมประมาณ2คนน่ะจับไอ้หนอนเนี้ยใส่ถุงเตรียมไปทิ้งอ่ะ
อืม
แต่กับไอ้ตัวเรา มันกินใบไม้เยอะไง
เออ
แล้วมันมีความเศร้านะตรงที่พอเห็นมันเริ่มไม่กิน
อืม
เรารู้สึกว่าเราหดหู่เรารู้สึกเป็นห่วงมันน่ะ
อืมมันจะตายหรือเปล่าวะ
จนน่ะมันเหมือนมันจะเป็นดักแด้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นดักแด้ที่พิการเว้ย
อืม
เพราะผมไปอ่านศึกษาดูอ่ะ มันรูปมันไม่เหมือนเลย
อืม
แล้วผมกำลังจะหยิบไปทิ้ง
โอ้
มันเป็นจังหวะที่แบบเคลียร์ใบไม้ด้วยความเศร้าแล้ว
อืม
คือแบบโอ้ไม่รอด
ตายแล้วแน่เลย
ตายแล้วแน่เลยหยิบขยะทิ้งทิ้งจนเหลือมันตัวสุดท้ายเว้ย ให้เตรียมแบบใส่กล่องให้พอใจเอาไปฝัง
อืม
เกือบจะเตรียมบทเรียนเรื่องความตายไว้สอนพอใจแล้ว
ใช่หยิบดักแด้ขึ้นมามันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กโยนทิ้ง
กรี๊ดเลยป่ะ
ตกใจคือตกใจไม่ใช่อะไรแต่แบบโยนทิ้งคือปล่อยลงที่พื้นเหมือนเดิมไง
อืม
ดีนะมันไม่แตก เฮ้ย มันเป็นความสุขที่แบบฮะ น้องดักแด้ยังไม่ตายเว้ย
เอ้ย
แล้วก็แบบถ่ายรูปไปถามแบบในกลุ่มที่แบบเกี่ยวกับรู้เรื่องสยามแมนซิตอะไรพวกเนี้ยเขาบอกมันยังไม่ตายแล้วดักแด้ที่มันดิ้นอย่างเงี้ยก็คือยังปกติอยู่ให้รอลุ้นไปอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างงี้
ไซแอเมนซิส
อืม
แล้วถ้าเกิดไปเอาหูไปฟังใกล้ๆอ่ะจะได้ยินเสียงมันด้วย
ถ้าหูฟังใกล้ๆ
มันกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ในนั้นอ่ะ
ดุกดิกดุกดิกเข้าหู
เออ ไม่มันจะกระซิบบอกแจ็คแจ็ครออีกแป๊บนะ ฉันกำลังจะออกมาแล้วจ้ะ
แจ็คแจ็ค แจ็คแจ็ค
เอาไปวางไกลๆให้มันไปโตตามธรรมชาติเลยอย่างเงี้ย
แจ็ค ฉันจะแต่งตัวสวยๆแล้วออกมาเล่นกับเธอนะ
ร้อน
อันนี้ไม่ใช่ผีเสื้อแล้วผี
พี่เสา
อันนี้ cosmic horror
แต่ก็คือ
สักพักมีหนวดปลาหมึกชัยออกมา
แต่ก็คือไอ้ประเด็นเนี้ยรู้สึกว่าถ้าผมดู Octopus ไอ้ที่พูดกันเรื่อง Octopus Teacher เนี่ย
อืม
ผมว่ามันเป็นประเด็นที่เข้าใจได้ง่ายดี
อืม
ครับ
ถ้ารายการคุยหนัง